สวัสดีครับพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวผ่านปองไปดินบำบามอยู่
เจอเจอกันอีกแล้วครับพี่น้องกับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับจานั้นสวัสดีพี่น้องเขาเนี่ยจานั้นั
สวัสดีครับ สวัสดีคร บ
เป็นไงมื้อนี่
สวัสดีเอฟที่ทุกท่านครับมื้อนี้
ครับผม
มาแล้วคนนี้เศร้าจัดครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดินบำบามอยู่ที่บ้านน่ะ
เอาคือจัดไว้เถอะ
ที่ว่าดินบำบามอยู่เดี๋ยวไปผ่านป้องเป็น
ครับมาตาม มาตามโตหมายเบิ้งพี่น้อง
เดี๋ยวผ่านป้องไปติดแล้วคิดว่าติดแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ้งกันครับ โอ้ยคือว่าจั่งสันจัน
เออเดี๋ยวผ่านป้องไปดินบำบามอยู่
อืม ตี โอ้ยครับติดแล้วว่าท่านว่าเอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวตนกันเนาะครับเนาะ พี่น้อง ปะโถนี่เศร้ามันเอาดีครับผม ติดแล้วว่าท่านว่า มาตามตัวหมายกันเบิ่งกันครับ พี่น้อง
เรียบร้อยอาจารย์
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ววะเอาแตะเศร้าแต่จาน
นั่น
ฮะ ใส่
นั่น
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
คนนี้มัน
เอาไง
เรียบเรียบแดงว่าแดงว่าทำไมเนี่ยครับผม
ป่าทู
แล้วครับจัดแล้ว
ลองมันตื่นปนเลยครับ โอ้ มาตามตัวไม้เบิ้งครับพี่น้อง ตับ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 เลยว่ะโอ้มึงนี่เศร้าพระเอกอีกแล้วมือเนี่ย เวลาเวลาเวลา
นำแล้วเนี่ย
เออ
คู่จะกันกัดกาดอยู่เนี่ย ยังมาดินบำบามอยู่อย่างนี้
ตี
เดี๋ยวมาเว้นดินบำบามแล้ว
มาครับพี่น้องปาดหมันแล้วหมันแล้วจานอันมึงโตตนดู
โอ้สองปีก
กวางบ่กวางบ่
คิดว่าพวกหัว นะครับปีกตัวผู้แท้นี่พวก
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้ตัวผู้ผมจะปีกโอ
เบิ่งสนามปีกพี่น้อง้
คือทับกันอีกอาจารย์
หึ
นกคือเหี่ยมจังวะปานนี่นะ
ฮะ
คือสีไล่งามอาจารย์
ตี
ไล่งามไล่งาม ตอนนี้เศร้าจัดแล้วครับผม
นี่เศร้าจัดแล้วครับเสียงกลางครับผม นกเสียงกลางโอ้ตัวนี้เฮ็ดดีเด้อพี่น้อง
โอ้ ให้ดีดิให้ดีให้ดีให้ไป
อืมตัวนี้เฮ็ดดีครับมาตามหลายเทียแล้วครับพี่น้องเสร็จบักนี้เศร้าเลย เป็นไงเอาเรียบร้อยแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยครับผมแจ๋วครับ
ไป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 เบิ่งตัวตนกันเอา
หมันแล้วครับหมันแล้ว เอามันตัวตัวนี้รถ
โอ้มา
ไปออกมาเดี๋ยวออกไหมไหมมาดิ
โอ้พอสิบนาทีดีเนี่ย ครับมาตามตัวไม้ไป
ลิงคักๆเป็นได้ป่ะนี่มันกดดันแห้งมันไม่ได้ออกอ่ะ
อืมไปครับผมพี่น้อง
เพิ่นว่าฮอนดาก็ทาเพิ่นเพิ่น
ครับพี่น้องผม
แยกดังให้เขาแล้ว
เอาเจ้าแสนครับออกมา จากนั้นเอานี่เศร้าครับผมกับรถถังออกมาฝึก
เที่ยวรถถัง
เนาะพี่น้อง
ถังมันนั่นขึ้นอยู่
เอาปลดเบิ้งมาเบิ้งตัวตนดู จัน เต็มแรกมาแล้วพี่น้อง
มาแล้วครับเต็มแรก
แต่ว่าสิเป็นตัวไม้บ่แค่นั้นนะแต่ว่าตัวนี้เฮ็ด
ปลาหนิมคู่อ่างครับผม
ครับปลานกคู่อ่างครับ
เพิ่นเพิ่นเปิดเพลงบ่ได้ยินเสียง ว่าคู่อ่างบ่แต่ว่าโอ้ใหญ่แฮงจ้ะ งามงามงามอยู่ขี่ใส่มืออีก เอาเอาเช้า เอา
เอาดู
เอา
เอาดูเศร้า
เอา เอา
เอาดู
เอาดูเอาจิกหัวมันเอาเอา จิกมันจิกมันจิกเออจิกเอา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 
เอา เอา เอา
เอาเอา
อืม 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 อืมอืม อืม
เอา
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 อืม
เอามันก็หายเนี่ยเฮ้ย
อืม อืม
ก็หายเนี่ยเออ
อืม
เออ ก็หายเนี่ยเอาเออเออ
อืม อืม
เออเออ
อืม
เออ
อืม
อืมก็หายแห้งแท้ เอาพ่อ
บ่ได้ออกโดนเด้ไปครับพี่น้อง
เอาทำไมเอาทำไมมึงอะ
บ่ได้เต็มปานใดดอกนี่เศร้าก็ได้ครับ ขนหัวกักซากอยู่
เจียวครับนกนี่
อืม
เจียวอยู่
ไป เฮ้ยตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ตัวผู้ห้องอู้อยู่ ผู้ตัวมันตัวนั้นละแต่มันเจอเขามาเป็นแต่เขาแต่เขานะ
เออตัวตัวนี้ครับผม ตัวนี้เจิดมาตั้งแต่ต้นไม้
เขาไปมาคู่ด้วยกันอือ โอ้ฉีดมือ ขี่ติดเลย
ไปไป เอาถุงมาใส่ เอาครับตามต่อได้ครับหนึ่งแต้มนะครับนี่เศร้าครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ตัวใหญ่ครับปากน้อยๆนกตัวนี้ เอาพี่น้องตามต่อครับที่นี่ตัวนี้น่าจะออกไปอีกไม้ไม้อื่นครับมาตามตัวไม้ ตัวนี้ บ่แม่นคู่อ่างครับแต่ว่ากันเฮ็ดดีครับนกตัวนี้หลายรอบแล้วครับเห็นมันเฮ็ดหลายรอบแล้วครับนกตัวนี้ โอเคครับฝากติดตามยาวๆครับพี่น้อง เอาพี่น้องย้ายมาอีกไม้หนึ่งแล้วครับผม มาตามเจ้าพุทโธครับพี่น้อง อืมนี่
ตัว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 ไม้นี่ โอ้โหโอ้โห
นี่ครับโกฮโกนี่ครับเหียกลากๆนี่ครับ เอานี่เศร้าไปไว้นี่ครับผมแต่ก่อน ผมเอาเจ้ากามา นี่ครับกำลังสิโดดครับนกกังเขนโดดก่อน มาตามรอบหลังแล้ว เจ้าบ้านเขาจุดประทัดใส่ครับก็เลยบ่ได้มาอีกแต่แต่พุ่นนะครับแต่ ปีที่แล้วครับพี่น้อง นี่เศร้าขึ้นนี่ครับผม ผมเอาเจ้าแสนรัดไว้นี่พี่น้อง อืม อืม เอารอเบิ่งครับพี่น้อง
เจ้าเห็นแล้ว
อืมติดตามเบิ่งไปน้ำกันครับผม
เขาว่า
ครับสิเข้าบ่อาจารย์เนาะ
เราหลุดเนาะ
แอคชั่น
เราหลุดมั้งครับ
นั่นไปแล้ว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 
มีเช่าเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจากดินบางหันดิน
อืม
ว่าจะนั่งติ๊กไปยิงมันอยู่บางหันมันดิน
บ่เมื่อกี้นี่มันเจิดมานี่ข้างหลังนี่ตัวหนึ่ง
อยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับ
อืม
รถรถก็เรียนว่า ตื่นออกเช้าก็ตื่น มาอยู่กันจ้างจ้าง
มันบินเจิดมานี่เด้เมื่อกี้ เอาครับตามเบิ้งพี่น้องเป็นยังไงครับหมานบ่ครับ นี่มันบินมานี่เมื่อกี้นี่
รถถังเห็นแล้ว
อืม
งานรถถังเฮ็ดแล้วรถถังเฮ็ดแล้ว
เอาตามเบิ้งพี่น้องอันใดก็
เฮ็ดแล้วรถถังเฮ็ดแล้ว
ดีใจ
เออ นกนกฝึกครับนกฝึก
อืม
นกปั้นปั้นเองครับเบิ่งว่าเบิ่งว่ามันสิเองในรถถัง
อืม อืม นี่เสียงรถถังมันบ่เนี่ย
รถถังนี่
เสียงนกป่าติ
เสียงนกป่า อืมเสียงนกป่าเจ้าทู่
นี่แหละครับเสียงนกป่าตัวนี้แหละครับ
เนี่ยตัวตัวไม้ เนี่ย
อืม หืม
นี่เช่า
เอาครับตามเบิ้งครับพี่น้อง
เช่าคู่
ตามเบิ้งครับแต่ว่าเล่นบางนี้เศร้าเนี่ย ตรงตาเลยครับก็มีนกรวมไปเลยล่ะพี่น้อง รอเบิ้งอีกเล็กน้อยครับมือนี้ตามโตไม้เลยครับมือนี้
โอ้รถถังคู่
ได้ก็จาน
คู่จะกันแล้วจานรถถัง
ฮะ อีหยังเกาะ
เหยียบเหยียบ
ใส่
นั่นนั่นนั่นไปหน้าข้างนั่นนั่นนั่นไปอยู่หน้าสัตว์เลยคู่จะกัน
เอา โอ้
นั่นสองตัวเข้าไปแล้ว
เปิด
เอาแล้วรถถังคู่
ผู้ใส่กันกากาเขาเอา
ถังเอา
เอารถถัง
เอา
อือไปสาม เอาบอกบอกคู่แล้วที่นี่
เอาสิเหยียบรถถังเอานั่นนั่น
หืม
ว่าเสียงมันเปิด
หืม
ว่าแล้วเสียงเฮ้ยเปี้ยอุ้ย
หืม ไปไปไปยืดทั้งหน้าไปยืดทั้งหน้าบัดนี้แหละขึ้นหลังกงแล้วพี่น้อง
ขึ้นหลังกง ขึ้นหลังกง
ขึ้นหลังกงครับผมขึ้นหลังกง
เดี๋ยวลงมึงลงแค่รถถังเอารถถังเฮ็ดไป
หืม
เอารถถังไปสิหมานแต่มึงอ่ะเอา
หืม หืมขึ้นหลังกงแล้วครับพี่น้อง
ขึ้นหลังกงโดดก้อยลงเลยนี่มึง
หืม หืม หืม
แปะเฮ้ยยอมรออาจารย์
เป๊ะ มี
รถถังรถถังเก็บไปแล้ว
เนี่ยรถถังปลดล็อกแล้วยี่เนี่ย
รถถัง
ฮือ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 โอ้นกปั่นแล้วฮือ
บอกแล้ว เด็กปั้น
ฮือ
เด็กปั้นครับผมขันขึ้นบาเดียวครับ
ฮือดีใจหลายพี่น้อง มี
ขันขึ้นบาเดียวเป็นไงมันมันขันขึ้นแม่นโลดนี่ว่าเขารวมเลยรถถังมันมีหมัน
เนี่ย โอ้ ดี
บอกแล้วขันขึ้นบาเดียว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแต้มสองครับแต้มสอง
แม่ ก็หมานเลยเนาะพี่น้องเลย ฮะแต้มสองแล้วครับรถถังทำได้ครับ
ถังบอกแล้วขันขึ้นไม่มีหมันว่ารถถัง
โอ้ดีใจน้ำเล่า
เออ
นกฝึกได้เฉลยตัวแรกครับผม
นกฝึก เด็กฝึกเด็กปั้นครับเด็กปั้น
เฉลยตัวแรกเลยเด็กฝึก เจ้าพุทโธอยู่ข้างในครับพี่น้อง
บอกแล้วขันขึ้นแม่นของมันโถังนะ
ตี อืม
สังเกตเบิ่งตัวไปฝึกอ่ะ
เมียเทียนเลยพี่น้อง เมียเทียนเลยครับ
มีเขียนนะครับ
เมียเทียนแล้วเมียเทียนแล้ว
มีเขียนแล้วรถถังรถถัง
หืม หืม
ถังประจันบานรถถังประจันบาน
หืม หืม คือ
ปวดล็อกเจ้า
มีเนี่ยคือที่คุย
ปั้นเด็กปั้น
คือที่คุยกันเนาะพี่น้องเอ้ยดีเนี่ยเนาะ
บอกเลี้ยวไม่มีหมานรถถัง
เออ
ว้าไม่สาว
คือว่าเฮ็ดดีๆนี่
ไม่สาวก็เป็นสิ
ไม่สาวไม่สาวผมครับไม่สาวกา
โอ้เป็นยังเป็นยัง
หนึ่งว่าเป็นหยัง
แต่พวกเขามือไม่สาวว้าจับไป
ใส่
ตัวใหญ่จัน
ม
โอ้ยตัวนี้แม่
ีพี่น้องเอ้ย
จ๋า มันต้องเก็บแล้วตัวนี้ต้องเก็บแล้วตัวใหญ่แห้งมึงจะนับปีก
เอ๊ะ มีเนี่ย โอ
โอ้ขาสั่นมึงจะนับปีกกว่านี้
้ ขาสั่นๆเลย
โอ้ย
เฮ้ย
ปากก็ดี
จังโก้แต่ไป
จังโกวะเนี่ย
เอาเนียดหน่อย
วันนี้หมานยังมาไง
เนียดหวานอีกต่างหาก
บอกแล้ววันนี้หมานยังมา
ขันขึ้นสองความครับเรียบร้อยเลยพี่น้อง
ตันขึ้นสองควมไม่ไม่สาวคือหลุดจังซี่ไป
อืม อืม
คือหลุด
อืม
อยากหัวอะไรวะเนี่ย
อืม สาวกันรูด
ไอ้สาวลูกเป็นไงรถถังไปเลย
นี
ก็บอ่กแล้วมีหมารถถังกัน
เนี่ย เออ
คนยังเศร้าอีกขันขึ้นบัดแรกไอ้มาคู่ว่าคู่เป็นฝืด
ครับหมาอีกแล้วครับจานั้นสุดยอดเลยแต่ว่าผมจิเบิ้งเจ้าพุทโธครับเอาดีเซลไปดึง
บอกแล้ว มันคือคู่เป็นฝืดมาไปเลย
พี่น้อง
รถถังคู่เป็นฝืดเลย
อืม โอ้นกคู่เกิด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 ข้าวเดียวพี่น้อง
โอ้ ถัง เออ บายังมันคือคู่เป็นฝืด
อืม
เนี่ยนกเขาร่วม
เอาเอาให้มันเบิ้งให้มันเบิ้ง
โอ้หายโอ้ขาเกียกตมขาเกียกตมจาน
ฮะ
ขาเกียกตม
มันก็เกียกตมธรรมดาแหละมันอยู่ไกลกี่ตมเนาะ
บอกเดียวอาจารย์ไงว่าขาเกียกตมขาขึ้นไงอาจารย์
อืม
โอ้ขา
อืมว่ะ
งาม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 
เอานี่แหละครับ มือนี้คลิปต้อนกล้วนๆครับพี่น้องมือนี่
นก มันเหยียดไม่ได้ใจโดนแล้วดิมันเหยียด
เออ อันนี้อีน้อยเพิ่นน่ะ
อีหน่อยมันจะกิน
อีกินเอานี่ล่ะมันจะคอยบังคับขันอย่างเดียว ถ้ากวางหลายมันเต้น
ขันขึ้นบาดเดียวก็ยัง
เพลงไหนรถถังประจันบานโอ้ปลดล็อกแล้วว่ารถถังเด็กฝึกเขา
ว้าชนะปีกจัน ตัวนี้
ฮะ
นับปีก
เต้
ตัวใหญ่พร้อม
ใจ
บุ้งครับปีกครับ
โอ้พี่น้องผู้ใดอยากได้ติดต่อมาสายหมอบเลยครับ
ว้าบุ้งบุ้งครับปีกทับๆกันนะ
เบิ้งครับ อืม ครับสนับปีกนกปลาเอาดู
เอา เอาทางเอา
เอาดู
เอา เอาเร็ว
เอาไปหยังมันยังใหม่อยู่
เอา
อืม
เอา
อืม
เอา
อืม
มันเอา
อืม
เอานี่
อืม
นี่เอา
โอ้ขึ้นหัวโกงโดดปั๊บเลยพี่น้อง
เอา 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 เอามันเลย
อืม
เอา
อืม
เร็ว
อืม
เร็ว
อืม
เร็วเอาเร็ว
ไปไปบ่เอาดอกมันยังใหม่อยู่
นี่จะไป
หมาแล้วโอ้ยิ้มเปื่อยเลยส่งผมกับเขาในตกเลยครับหมานสองแล้วหัวหน้าใหญ่
มาสองแต้มแล้ว
จานอันสายหมอบ
สองแต้มแล้วครับสองแต้มแล้วเดี๋ยวนกไปกัน
โอ้ขายไว้น้ำเขียวอ่ะอื
เองเด้นี่
ม
นกเด็กปั้นเด็กปั้นครับเด็กปั้น
อืม ถือใจหลายสมคำคุยเพิ่น
เด็กปั้นครับเด็กปั้นบอกแล้วยังขึ้นบ่ได้เด็กปั้นยังมา
โอ้ สมคำคุยสมคำคุยครับ
เด็กปั้นขึ้นบ่ได้
อืม
เด็กปั้นบอกแล้วเด็กปั้นขึ้นบ่ได้
แจ๋วที่นี่
มันมีหมานก็ยังบอกว่าแต่ที่แรกก็ว่ารถถังกันขันขึ้นบ่ได้ยังว่าเขารวมเร็วค่ะ
ครับ ตี ตี
เออ
โอ้ เบิ่งดูบุญพี่น้องเว้าขึ้น สมความคุยอีหลีว่าเอ้าครับพี่น้องตามต่อครับทีนี้
โอ้ นี่ขาสั่นดีอาจารย์ขากันนี่
ตามต่อตามต่อมึง ขาใหญ่ๆพี่น้อง
ป๊อดดู
ขาใหญ่ครับ
ขาซ้ำกันก็มันเลยซ้ำกับรถถังเลยขา
อืม ขาใหญ่ๆครับพี่น้องครับพี่น้อง
เออตัวนี้
เจ้าแสนเงียบครับผม เดี๋ยวผมขอไปเบิ้งก่อนครับผมพี่น้อง มัน ใบไม้มันบังมันไม่เห็นครับผม เงียบกิ๊บเลย เสียงบอกไอ้ เสียงบอกไอ้อันนั้นขอคู่ครับผม เสียงบอกไอ้ รถถังกับคู่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้ง เจ้าแสนครับเป็นไงครับ มันคู่แล้วมันหายไปสองเทียครับพี่น้อง ครับเป็นกระสาวนะครับ เบิ้งตัวตนดู เป็นไงขึ้นเงียบ เหลืออยู่นิดนึงพี่น้องเหลืออยู่นิดนึงครับ เหลืออยู่นิดนึงครับพี่น้องพอได้โดดครับพี่น้อง เดี๋ยวอยู่นิดนึงครับเดี๋ยวอยู่นิดเดียว ถอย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 พี่น้องถอยก่อนครับ มองซ้ายมองขวาอย่าง แยกแยกอยู่พี่น้อง ถอยก่อนครับถอยก่อนพี่น้อง ถอยก่อนครับถอยก่อนครับ นั่นเลยเบิ่งบักแสนดูเมื่อกี้นี่ว่ามันติดเราไหม คือดินพามๆเหมือนกันวะ ครับผมยางก็เบิ่งเทียนึงแล้วครับเดี๋ยวน้อยหนึ่งพี่น้อง ค่อยๆจอบไปจัน แต่ว่าต้นนี้นกนก นกเอี้ยงกินหมากหลายๆเด้ นกเป็นไง
ไปบอกไปจาน
ขึ้นหัวกงวะ
ไม่ได้ลั่น ขึ้นหยังขึ้นไป
ขึ้นหัวกง
ไปบอกไปเลย
ไปเบิ่งดูมันคือเป็นจังไดวะ
นี่เนี่ย ตอนเขานุ่มนกอีก
อืม ซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันบ่เงียบเลย เดี๋ยวมันติดตัวหนึ่งแล้วเหลือยังตัวหนึ่ง เบิ่งดู
เขามีไปจานนั่นไปบอกไปเลย โอ้มันติดหรือเปล่าจาน
มันติดแล้วบ่
ที่นี่
อืม
เดี๋ยวผมไป
แต่ว่าตัวหนึ่งออกไปแล้วครับ
เดี๋ยว
เบิ่งดู
ที่ในลั่นน่ะ
ลันไป
ที่ดูกับพเนียดนั่น ตกกันที่สองนี่
ฮะ
ตกกัน ติดเลยจาน
ฮะ
ติดแล้วติดแล้ว
จักตัว
ติดเลย นี่คืออะไร มันไม่ปกติอยู่จาน เมื่อไร
บ้านหลันครับพี่น้องบ้านติดครับผม นกก็อยู่นี่ครับผม
ยังไม่ต้องงานนี่จาน
ไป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 บ้านติดบ้านติด
นกก็เต่งนี่ไก่กัน
<laughs> นกก็เต้นอยู่ไกลกัน เอาเบิ่งสองรอบแล้วพี่น้องเอาครับตามเบิ่งครับ
นกเขาใหญ่เต้นอยู่
เออนกเขาใหญ่ก็เต้นอยู่นี่ครับ ไอ้เจ้านี่เศร้าจานนั้นออกมาข้างนอกครับผม ไปครับตามเบิ่งพี่น้อง น้อง เจ้านี่เศร้าครับ ใหญ่ออกมานี่ครับนกปลารวมแล้วครับนกปลาเขาต้นนี่ครับพี่น้อง ต้นขามเนี่ยครับ ตรงนี้เศร้ามันจิออกมาได้บ่ดึงออกมาได้บ่ครับ เมื่อกี้นี่ไปเบิ่งเจ้าแสนก็ บ่ทันได้เหยียบครับพี่น้อง นก เดี๋ยวนิดนึงเต้นออก มันขึ้นหัวกงหลายรอบแล้วนะ เจ้ารถถังกันเล่นอยู่ข้างหลังนี่ครับผม ข้างหลังผม นกปลาคู่ใจกัน
รถถังคู่
อืม เอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งรถถังก่อนครับว่าครับพี่น้อง บินนกปลาบินลง ปุ่มไผ่นะครับ
เอื่นแล้วถังเอื่นแล้ว
เดี๋ยวรอเบิ่งไหมครับพี่น้อง
เอาเอื่นแล้ว
โอ้คือสิหมานแต่วะมื้อนี้เลย
เด็กปั่นก่อนเด็กปั่นก่อนยัง
ฮะ คือสิหมานแต่วะ
คู่ใจกันเลย โอ้รถมอเตอร์ไซค์มากกว่านี่ซื้อมันก็ออก
รถมอไซค์มากครับพี่น้อง รวมแล้ว
มาคู่ใจกันรวมดูเขารวมคู่ใจกัน
ฟังฟังฟัง
เอื่นตัวแล้ว
ตัวหมายมันคือบ่ออกว่ะ
ว่าตัวไม้คน
เสียงกลางไปหายังเลย
น้ำมีเศร้าคนตัวไม้เจ้าโทษ
เอาครับตามต่อพี่น้อง
ถัง
อืม
เกือบได้เตรียมสองเลย
เมื่อบอกรถถังเฮ็ดที่ที่เมื่อกี้เนี่ยครับ ขึ้นคู่แล้วรถมอไซค์มาก่อนพี่น้องออกเลย สายหมอบพี่น้องสายหมอบ ลุ่นครับลุ่นรถถังแต้มสองครับพี่น้อง ลุ่นแล้วนอนเกียกเอา เป็นไงจัน เป็นตะโดดปะ ครับนกมันไหม้อยู่ครับพี่น้อง เกียกดินเกียกหญ้าไปละ
ร้อยแล้วจานมีเสียแล้ว
อาจารย์ ฮะ
นั่นน่ะขาวๆนั่นน่ะเห็นบ่นั่น
ใส่
นั่นเห็นบ่นั่นเรียบร้อยเรียบเสีย
โอ้ยเมียบเถียนแล้ว
รถถัง
เมียบเถียนแล้วรถถังพี่น้อง
รถถังเต็มสองเมตรเสียเลย
ไปไปเบิ่งบักแสนมากครับนี่
เนี่ยว่ามันถึงนักโกง
ฮะ
ถ้าเมตรเสียตัวหนาเนี่ยเลย
เมียบเถียนไป
เมตรเสียแล้ว
เมียบเถียนแล้ว
เต็มสองรถถัง
พูดละ พูดละพูดละ
เดี๋ยวเดี๋ยววางสายมัน
โอ้ แสนเลียศอกหนึ่งครับพี่น้อง
ร้อยแล้ว
ยังไปเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หือ
เต้นเต้นบาเลยมันนี่
หือ ได้อีกแล้วครับ
โอ้สวยเห็นบ่จำ
เอาครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้อง
เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ยมันรันอยู่บ่รันนี่ มันอยู่ทั้งจัน มันคือคู่อยู่ เห็นบ่
โอ้ยมีเปียเลด มีเปียเลดพี่น้อง
โอ้ยมีเรื่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเปียเลดครับรถไม่พูดล่ะ พูดล่ะตบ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 เลยครับ รถถังเต็มสองครับพี่น้อง โอ้เสาละตัว อีไหน
เตรียมสองรถถังครับผมเด็กปั้นสองครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเด็กปั้นผมเอาแล้วเตรียมสองครับ
หืม เสาละตัวพี่น้องหืมหืม หืม หืมหืม
สองรถถังเด็กปั้นครับผม
โอ้พี่น้องคุณเอาลงมาเบิ่งตัวนี้ผมจองตัวนี้
ครับผม
หืม
คู่ใจสามรอบ
หืม หืมหืม
สามรอบ
หืมหืม
แต้มสอง
หืม
รถถังแต้มสอง ปากก็ออกแล้วครับคนบางคนมาน้ำกันนี่ เจอเด็กเจอนกไม้ครับผม
โอ้เจอเด็กปั่นเพิ่นบ่ครับพี่น้อง
เด็กปั่นวันนั้นเด็กเฉลยจะเทียนี่ออกออกมือแรกเด็กเฉลยสองตัวแล้วครับ
อืม มือแรกไหนออกหลายเที่ยแล้ว
ออกหลายเทียแต่ว่าตะกี้บ่ได้ใช้ใจมันเลย
ตี บ่ได้ลากไปต่อนก
อืมไม่ได้ตกป่า
เฮาไปตกปลาเอานกไปฝึกน้ำ เอาพี่น้องเอาลงมาเบิ่งแต่ว่าตัวนี้ผมจองครับตัวนี้ผมมักนกเสียงกลางครับ
เป็นเด็ก
นกนี้เสียงกลางพี่น้องเสียงกลางครับ
สองไม้สองไม้สองแต้ม
หืมโอ้พะเนียดมันเลยเด้อตัวนี้
สองไม้สองแต้มพะเนี่ยหมันยังไงดุน
หืม หืม
เนี่ยหมันด้วยเนี่ยหมันแล้วนี่
เอา เอาครับพี่น้อง
สองไม้สองแต้มโอ้ใส่กับรอบจนจาน
โอ้ยอย่าเว้าไป
เฮ้ยสอนเราพ่อจาน
อย่าเว้าไป
นี่ตัว
ถือพะเนียด
อ๋อถอยไปคืออะไร
เอา
ว่า
หืม
อูกเลยวะ
เอาหมานหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วหืม
มาแล้วครับมา
หืม
มาแล้วครับ
หืม
มาแล้วครับ
หืม
มามาแล้วครับ
โอ้คือหมานแท้คือหมานแท้คือหมานแท้
รถถัง
นี่
สองไม้สองแต้มครับ
เฮ็ดจังใดผม
เฮ็ดจังใดรถถังสองไม้สองแต้ม
เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ยผมบ่ทันได้จักแต้มเลย
เอาอยู่หม่องเก่านี่ครับ เอาอยู่เสาเก่านี่ครับ
ฮะ
บ่ต้องเอาไก่รถถังกันเสาเก่า
เสาต่อเสาเลย
เสาต่อเสายับมาอีกเสาหนึ่ง
อืม อืม
เกี่ยวเหรอครับ
โอ
มึงให้อาจารย์ไก่มึงกันนะ
้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ครับผมหือหือโอ้ย
เยอะ เยอะเอ้ยพุ่นน่ะ
แก้วแก้ว หือ
อ้วนต้นอยู่นะ เบิ่งรถถังเบิ่งรถถังพุ่นน่ะ
เออ
เอ้ย อ้วนต้นอยู่เลย
ตัวนี้ ตัวนี้เสร็จ
เดี๋ยวปลดกันเออปลดให้เพิ่นก็มันมันจองแล้ว
ตัวนี้จอง
จองแต่นกเขามาคู่ด้วยกันพุ่นน่ะจองจองว่าซั่นว่า
มักนกเสียงกลางครับพี่น้อง
ถือของเพิ่นอีหลี
อย่าเอาไปซ้ำไว้
เออจองนกเฉลยนกเขามาจองแล้วเด้อตัวนี้ว่าซั่นว่าเดี๋ยวเก็บไว้เพิ่นกัน จารี่ อาจารย์ใหญ่เพิ่นจองแล้วว่าซั่นว่า
คนบ่รู้ดอกคนบ่รู้ดอก
จองเพิ่นเถอะ
สร้างคนถาแล้วนะโอ้ยอย่างไหนก็ปวดก็เกินเด้อเอาละถัง
มันกู้ยกปีกบ่
ฮะ
มันกู้ยกปีกบ่
บ่
อ๋อ
นี่กูยกปีกหยัง นกมันกูยกปีกอีหยังเด้อ
เจ้าบุโธ
ฮือฮือ
เจ้าบุโธ
ฮือ
พวกนี้
ฮือ
มันเหียดอยู่ฟังหุ่นเจ้าบุโธ
หืม นี่บ่ มีของดีหยังบ่
บัว
อืม
ปากน้อยปาก
โอ้เอาแท้แต่ว่าบอกรถถังเว้ย ฮะ
ทำปีกก็ทำปีกดีว่ะ ซอยกระลามดี
นกไทยขนบ่ทันได้นั่น
ตัวผู้ ตัวตัวผู้น่ะ
อืม
สองรอบสามรอบ
เดี๋ยว อืม เอาพี่น้องมันแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตไป มากนกไปก่อนครับได้สามแต้มแล้วจานอันแม
เพิ่นจ่องแต่นกเขามาคู่ใส่กันพุ่น
นเนี่ย เออ
เอาอาจารย์ใหญ่เพิ่นจองให้เพิ่นไป
นี่
เออ
จุชิงเลยวะ
จังไหนก็หมานอยู่แล้วครับ
นี่ดีดี
เอาบ่ได้ว่า
ดี
บ่บ่ได้ว่า ครับครับบ่ได้ว่าจังซั่นจังซี่ดอก
เออ เออ
รถถังก็บอกว่ามันมีหมานมีหมานตั้งแต่ก่อนจะออกจากบ้านมันมีหมานของมันอยู่แล้ว
ตี ตี อืม
ว่าแต่ขันขึ้นแอะขึ้น
เอาครับตามต่อพี่น้องมวนๆเด้อครับมือนี่
รถถังเอ้ารถถังเอ้า
โอ้ยผมดีน้ำเขาเจ้าท่านดีที่นี่
เอา เอารถถังเอ้า
พี่น้ำรถถังท่านนะ <laughs> เอาครับหมานหมานพี่น้องตามต่อครับโอ้รถถังวะ พูดคือเหลียเถอะวะ จากนั้นเป็นไง
ขึ้นรถถังสองไม้ได้สองแต้ม
เออ เออ
สองไม้สองแต้มเจ้าขึ้นสองไม้
เออ อืม
อันไม้นั้นบ่นับไม้
อืม
นับว่าสองไม้คือกัน
ของข่อยเด้ของข่อยเด้นอนกอดกัน
อันนี้ ขึ้น ขึ้นสองไม้คือกัน
เออ
แต่ว่าแห่งว่าติดหลายเที่ยแล้วไปบ่ได้ก็นกอยู่เทิงหัวกอง <laughs> สิว่านกดีหรือสิว่าพะเนียด นี่จังได ผมก็อยากตีดอกนกดีโพดดอกแต่ว่าพะเนียดผมว่าเนี่ย
เออ เออเด้
พะเนียดบ่ตีนกครับ
เอ้ยแต่ดูยกยกกับพี่น้องมึงดูจักแต้มแล้ว
เบิ่งนี่ครับ ตามท่านบ่มื้อนี้แต่ผมเตรียมถุงไม้เพิ่นอยู่เด้อเบิ่งเบิ่งถุง
อืม อืม เฮ้ยเอาถุงมาดู
ผมเตรียมไม้อยู่
เออ
ถุงนี่วะ โอ้ยถุงผ้านี่บ่ได้
อืมถุงไผ่
นี่
แบบไหน แบบไหน
ได้หน่อยผมนี่ละ
แบบไหนแบบไหน
นี่ครับผมเตรียมถุงไม่ซิปอย่างดี
อืม เออ
ให้มันมาใส่หัวเหี่ยวกลับบ้านครับ ให้มาใส่หัวเหี่ยวกลับบ้านครับผมนี่เตรียมถุงมาให้เนี่ยถุงไล่เก่าผมนี่ละ
เอาครับผม เรื่องเขาติดไอ้คลิปนี้ปิดปิดคลิปแรกก่อน
พี่แรกแค่พี่แรกก็ได้ครับสามแต้มแล้วครับผม
เอาคลิปแรกครับผม คลิปแรกได้สามแต้มเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง อี พี ที่สองครับผมก็สิเงี้ยวๆครับ
รถ รถรถถังเด็กปั้นได้สองแต้ม
เออ ครับ
นี่เศร้าแต้มหนึ่งครับ
นี่เศร้าแต้มหนึ่ง
แต่ว่าอัน
เจ้าแสนเด้เจ้าแสนเด้
อันไอ้เจ้าแสนบอกครับ
เออ
นี่ครับถุง เตรียมถุงนี่แหละครับเหี่ยวครับผม
<laughs> โอ้ผมนี่น้ำทันมาเนาะพี่น้องมื้อเนี่ยเอาครับติดต่ออีอีติดตาม
เอาเหี่ยว ครับเอาเหี่ยว
อี พีที่สองเด้อพี่น้องเด้อ อี พี แรก ขอฝากสำนีไว้ก่อนครับผม
ครับ
ผมกับจันอันกับขอลาไปก่อนครับผมกับ อี พี ที่สองครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ